ขันลงหินอันเลื่องชื่อของบ้านบุนั้น เป็นภาชนะที่ใช้กันแพร่หลายในสมัยก่อน นิยมใช้เป็นขันใส่น้ำดื่ม เพราะช่วยให้น้ำเย็นขึ้น หรือใช้เป็นขันใส่ข้าวสำหรับตักบาตร ขันลงหินจากชุมชนบ้านบุ มีชื่อเสียงในเรื่องความทนทานและความสวยงาม เมื่อลองเคาะดูจะมีเสียงดังกังวาน งานหัตถศิลป์ขันลงหิน มรดกภูมิปัญญาของชุมชนกำลังใกล้จะสูญหายลงไปทุกที การทำขันลงหินในปัจจุบันเป็นการสืบทอดวิชาช่างบุ โดยทายาทรุ่นที่ 7 ของโรงงานเจียมแสงสัจจา ที่เหลือเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้น กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย